สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับผมสำหรับปาร์ตี้ท่าทางนะครับผมตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2567 นั่นเองนะครับผมก็จะมีท่าคู่มาใหม่1ท่าแล้วก็จะเป็นท่าเท่ๆ1ท่านั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนทจะมาสุ่มกิจกรรมนี้ให้น้องๆดูนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าลุงเนทจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและกิจกรรมนะครับก็จะมาในรูปแบบของ เลือกนะครับผมรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลพิเศษก่อนนะครับผมก็แน่นอนครับผมก็เลือกเป็นท่าทางนี้นะครับผมนี่ท่าทางคู่นะครับไว้เต้นกับเพื่อนได้อะไรได้นะครับผมก็กดถัดไปนะครับผมแล้วก็นี่ ท่าหลบลูกกระสุนนะครับผมเฟี้ยวหลบกระสุนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ผมจะเลือก2ท่านี้นะครับ เป็น พระเอกในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดก็ฝากกดกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะอยู่ที่กี่เพชรวะ5เพชรนะครับผมคนดูนี่อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ นี่โคตรเท่คนดูแล้วก็ สุ่มเลยดีกว่านะครับ มาดูกันดิว่าลุงเนทจะได้อะไรกันบ้างนะครับเอ้ยเอ้า เฮ้ย5เพชรคุณดู ท่าทางเฉย เห็นไหม ท่าหลบกระสุน5เพชร เฮ้ย เวอร์ โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่า25เพชรเนี่ยผมได้ท่าทางคู่นี้คือจบเลยนะถ้าขัดรองเท้าเนี่ยคือจบเลยนะ คลิปนี้คือสั้นมากคุณดูโอเคก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับเสียไปกี่เพชรใช้เพชรไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับมา ปึ๊บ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 เอ้ย นึกว่าจะตกท่าทางคู่ซะแล้ว แต่ว่าท่าทางเดียวนะครับท่าหลบกระสุนผมได้มา5เพชรนะครับ ตาล่าสังหารนะครับผมแล้วก็ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ25 65แล้วก็145นะครับผมมาดูปั๊บ โอ้โหเลยมาหน่อยไม่ได้ไว้สักช่องหนึ่งอ่ะมาดู โอเคครับก็อีกครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งที่เท่าไหร่1 2 3 4 5ครั้งที่5นะครับจะใช้เพชรอยู่ที่295เพชรนะครับ ลองสุ่มดูอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไม่หมดนะครับผมไม่หมดตู้นะครับผมมาดู ผมไม่หมดตู้นะ นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับก็ไม่รู้คลิปนี้จะสั้นจะยาว ไม่รู้กี่นาทีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมในช่วงนี้ก็ยังมีอะไรมาใหม่บ้างก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมนี่ก็จะมีเติมขั้นรับฟรีด้วยนะครับรับไอเทมฟรีแล้วก็มีรูปโปรไฟล์รูปหน้าปกกันด้วยนะครับผมเติมปุ๊บรับปั๊บนะครับผมรับเพิ่มอีก20เพชรนะใครเติมช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่23พฤศจิกายนจนไปถึงวันที่29นะครับพฤศจิกายน2567นั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุด Nagi ยังอยู่นะครับผมอีก9วัน อย่าลืมมาสุ่มหากันด้วยนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูท่าทางใหม่ให้น้องๆดูดีกว่านะครับ ก็นี่จะมีอันนี้หนึ่งท่านะครับแล้วก็ ท่าทางคู่อยู่ไหนวะ ท่าทางคู่อยู่ไหนอ่ะคุณดู เฮ้ย เอ้า อยู่ไหนวะ ท่าทางคู่อ๋อนี่อยู่นี่ แทนท่าไหนดี แทนท่า นี้แล้วกัน นะครับแต่ ว่าต้องใช้
Get too close,
คู่นะครับผมใช้กับเพื่อนหรือว่าใช้กับแฟนอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็
and you might get burned. Get too close, and you might get burned.
ท่าทางนี้นะครับหลบลูกกระสุนนี่ ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปหน้า เจอกันสวัสดีท่านผู้ชมทุก
Get too close, and you might get burned.
คนนะครับ